โอเค ต่อไปเป็นการขันน็อตนะครับ ขันน็อต มันก็จะตัวเล็กนิดนึง ใช้หัวใหญ่ โอเค เรียบร้อย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง โอเค ถ้ายังไม่อยากปิดฝาเครื่องนะครับ เราก็ต้องทำการเปิดเทสก่อน แต่ว่าเรามั่นใจว่าอันนี้ใช้ได้ เราก็จะทำการปิดฝาเครื่องเลยนะครับ จะขอพับสายแพงนิดนึง หวังว่าจะไม่หักนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการปิดฝาเครื่องนะครับ ถ้าใช้ไม่ได้เราก็จะเปิดใหม่ ตอนปิดก็จะง่ายกว่าตอนเปิดใหม่นะ ต่อไปเป็นการเทสนะครับ ตึงๆ ขอจบขั้นตอนของการรีวิวเปลี่ยนแบตเตอรี่หัวเว่ยแต่เพียงเท่านี้ ขอได้รับความขอบคุณจาก Print SG 108 เพจรีวิวไปเรื่อย และสปอนเซอร์ทุกท่าน สวัสดีครับ